Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมค่ะสารสกัดมหัศจรรย์สุดยอดเลยนะคะ กับงาสามกษัตริย์ สุดยอดน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเป็นสาว สองพัน ปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะปัญหาริ้วรอย ร่องน้ำหมากลากน้ำลึก ผิวเหี่ยว ผิวย่น ผิวยับ ผิวยาน จบได้ในเซตนี้และเราก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยอีกด้วย วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันที เครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ และโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะ แถมเพิ่มไปอีก สอง กระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้ม โปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
เดี๋ยวเชอรี่จะมาท้าพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าใช้ครีมงาดำสูตรสารชะลอวัยกระปุกเนี้ยกับใบหน้าเพียงแค่ข้างเดียวค่ะ บริเวณลำคอด้วยนะคุณผู้ชม ใบหน้าและลำคอเพียงแค่ซีกเดียวนะคะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบยกกระชับแบบที่เชอรี่บอกจริงหรือเปล่า พอทาลงไปปุ๊บนะคะคุณผู้ชมในหนึ่งข้างเนี่ยคุณผู้ชมดูนะมันสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้แบบรวดเร็ว นี่นะคะ ไม่ทิ้งคราบไม่มีความเหนียวไม่เหนอะหนะคุณผู้ชมดู ความมหัศจรรย์ของเขา นี่ใช้เครื่องนวดนะ ยกขึ้นแบบนี้เชอรี่จะไล่ไปเลยคุณผู้ชม ครีมงาดำของเชอรี่กระปุกเนี้ย ถ้าคุณผู้ชมได้ใช้กับเครื่องนวดยกกระชับปุ๊บคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเสมือนกับการช่วยผลักสารสำคัญที่อยู่ในงาทั้งสามชนิดค่ะ นั่นก็คือสารเซซามินให้ซึมลงไปแก้ปัญหาผิวที่เหี่ยวที่แก่ริ้วรอยที่อ่อนแอนะคะ ใต้ผิวหนังของเราลึกที่สุดชั้นในสุดเนี่ยให้กลับมายกกระชับเต่งตึงขึ้น ให้ถูกฟื้นฟูขึ้นในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมหลายคนนะเขามีถุงใต้ตาตรงเนี้ยเชอรี่แนะนำนะ ตอนเช้ามาหรือว่าก่อนนอนเนี่ยให้คุณผู้ชมใช้ครีมงาดำแล้วคุณผู้ชมก็เอามาทาบริเวณที่มีปัญหาเยอะหน่อย แล้วก็ใช้เครื่องนวดแบบนี้นะคะ ยกขึ้นแบบนี้ แล้วเชอรี่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อริ้วรอยหางตาหรือว่าตีนกาเชอรี่ก็วนๆๆแล้วก็ยกขึ้นเชอรี่วนๆแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะ แล้วพอใช้ครีมงาดำนะ กับเครื่องนวดตัวนี้ใช้วิธีการแบบเชอรี่วนๆๆแล้วก็ยกขึ้น แล้วเดี๋ยวเชอรี่จะมาท้าพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันว่าเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยหน้าของเชอรี่เนี่ยมันถูกปรับยกกระชับจริงๆหรือเปล่า ถ้าเทียบกับอีกข้างที่เชอรี่ยังไม่ได้ทาครีมลงไปเลย นี่คุณผู้ชมดู
เออคอนะผู้หญิงถ้าเกิดว่าคอเหี่ยวเนี่ยมันแบบมันก็ดูแก่นะ
อ่า
ว้ายคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้นะคะเจอกับสุกันแล้วก็คุณเชอรี่
ค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์คอสซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีมาอย่างต่อเนื่องเลยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอสเนี่ยเขาออกมาหลายผลิตภัณฑ์มาก
ค่ะ ใช่
เนาะในแต่ละตัวนี้คือแบบมีแต่ของดีมีแต่ของที่บอกว่าขายแบบยอดปังๆ
ถูก แต่วันนี้คุณผู้ชมขาก่อนที่เราจะไปเข้าสู่นะคะ เรื่องราวของความสวยวันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมตอนเปิดรายการเราก็ยกระดับความสวยไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะตัวนี้สิ่งที่เชอรี่กำลังถืออยู่ในมือของเชอรี่และของพี่สุกัสตอนนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นตัวที่กำลังติด top hit ในกระแสนะคะที่หลายคนต้องการมากๆเลยกับเครื่องนวดหน้าตัวนี้คุณผู้ชมขาต้องเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานกันนะคะระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆพี่ซูไม่ว่าจะเป็นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไฮฟูรวมไปถึงอาร์
อ๋อ
เอฟ นะคะแล้วแรงสั่นเนี่ย หนึ่งหมื่น ครั้งต่อหนึ่งนาทีฉะนั้นแล้วเครื่องตัวนี้คุณผู้ชมเหมือนย่อส่วนจากสถาบันเสริมความงามนะคะมาไว้ในมือของเราพี่ซู
อ่าแน่นอน
และที่สำคัญผลลัพธ์เนี่ยคุณผู้ชมเชอรี่บอกเลยว่าหน้าตึงยกกระชับริ้วรอยลดลงอย่างแน่นอนแต่วันนี้ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้เอามาขายค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณน้อง
ไม่ได้เอามาขาย
อันนี้ไม่ได้ขายหรอคะ
ใช่ค่ะเครื่องนี้ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เอามาแจกเอามาแถมเฉพาะแฟนรายการของเราเท่านั้นค่ะ
เย้ วันนี้ฟังให้ดีค่ะเพราะว่าวันนี้คุณเชอรี่
อืม
มีสินค้า
ถูกต้อง
ชื่อว่า
ครีมงาดำ
ครีมงาดำวิถามนิดนึงว่าทำไมต้องมันเป็นครีมงาดำ
อ่า เชอรี่มั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะนะคะในกลุ่มผู้สูงวัยหรือว่าผู้สูงอายุส่วนมากเนี่ยเชอรี่มั่นใจว่าทราบดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสารเซซามีนและพบมากในงาดำบางคนอย่างที่พี่ซูบอกค่ะคุณผู้ชมว่าอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมอยู่ในรูปแบบของนมเพื่อเป็นเครื่องดื่มนะคะในการดูแลสุขภาพตัวเองแต่วันนี้คุณผู้ชมมาอยู่ในรูปแบบของครีมบำรุงผิวหน้าเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้มีการนำเอาสารเซซามีนนะคะที่สกัดได้จากงาทั้งสามสีค่ะไม่ว่าจะเป็นงาดำงาแดงงาขาวมาใส่ไว้ในครีมบำรุงผิวเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยความเหี่ยวย่นความแก่อยากให้ผิวยกกระชับเต่งตึงวันนี้คุณผู้ชมจะต้องจัดตัวนี้ไปกับครีมงาดำค่ะ
ค่ะ จริง โอ้โห ใช่แล้วค่ะใครควรจะใช้ครีมงาดำอย่างแรกเลยนะถ้าคุณมีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าแก่หน้าย่นหน้ายานไม่หย่อนคอยหน้าแก่ก่อนวัยบางคนเนี่ยหน้าสาวๆอายุยี่สิบกว่าแต่หน้าเหี่ยวมากเลยคุณน้อง
ใช่พี่ซูฉะนั้นแล้วปัญหาที่พี่ซูเล่ามาวันนี้นะคะเชอรี่แนะนำเลยนะว่าให้ใช้ครีมงาดำควบคู่นะคะไปกับเครื่องตัวนี้ที่เป็นเค่รื่องนวดยกกระชับใบหน้าที่เชอรี่แถมให้ไปฟรีเนี่ยควบคู่กันเชอรี่บอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนอย่างแน่นอนพี่สุกัสขา
ใช ใช่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ฟังให้ดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ วันนี้ซื้อครีม Cos ครีมงาดำสามสิบกรัมจำนวนสามกระปุก
อืม
แถมฟรีทันทีเลยค่ะ กับเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เครื่องเป็นพันห้าร้อยเลยนะแต่วันนี้ฟังให้ดีนะ
ค่ะถูกต้อง
ไม่ใช่แค่แถมเครื่องอย่างเดียวนะโทรมาในรายการตอนนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
รับฟรีค่ะกับครีมงาดำนะคะ อีกสองกระปุกรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะหกชิ้นราคา
โอ้ ค่ะ
แปดพันสี่สิบ บาท แต่แม่ๆไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ รับไปทั้งหมดนะคะ หกชิ้นเลย แต่ต้องโทรมาสั่งในรายการนี้เท่านั้นค่ะ
เห็นหน้าปัจจุบันนี้แล้วสุดปังเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ หน้าแม่นะ ตาก็จะห้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นรอยเป็นเส้นๆนะแบบว่าเราเป็นคนขี้ยิ้ม แล้วเป็นคนที่ทำงานเยอะกลางคืนเนี่ยแทบจะไม่ได้หยุดเลยทั้งไทยและต่างประเทศดูตอนนี้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยรอยรอยนะคะ แล้วก็โอ้โหตรงนี้ก็จะแบบเป็นเป็นร่องเลยค่ะ เป็นร่องเนี้ย พอมาเจอแบบนี้ โอ้ยตายจะทำไง โอ้พอดีลูกมูของแม่นะคะ สุดสวยแล้วก็มีครีมดีๆนะคะจากบริษัทดีๆใช้สามวันนะคะ รอยตรงนี้ก็ไม่มี แล้วตรงนี้สำคัญสุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันนุ่มหน้าก็นุ่มนุ่มสิวสักเม็ดก็ไม่มีเป็นครีมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นงาดำด้วยหอมหอมนะคะ บอกได้เลยหอมมากเพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นจริงบอกไม่ได้ เราเป็นสายเทพโกหกใครก็ไม่ได้ ใครที่ยังไม่มีครีมในดวงใจนะคะ มาใช้ครีมสูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรที่แม่หมูใช้อยู่นะคะ สูตรศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ด้วยงาดำเป็นธรรมชาติ แล้วก็หน้าก็นุ่มละมุนนะคะ ตรงนี้บอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เลยค่ะ
และยิ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะได้ใช้เครื่องนวดยกกระชับใบหน้าและลำคอเครื่องนี้ร่วมกับครีมงาดำของเชอรี่ซึ่งเป็นสูตรศาสตร์ชะลอวัยค่ะที่เป็นการรวบรวมนำเอางามากที่สุดถึงสามชนิดไม่ว่าจะเป็นงาดำงาแดงงาขาวจากแหล่งสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกค่ะได้ใช้คู่กันแบบนี้ความเปลี่ยนแปลงของผิวของคุณผู้ชมนะจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของริ้วรอยการยกกระชับปรับเข้ารูปความเหี่ยวความแก่ความเสื่อมของผิวจะกลับมาเต่งตึงจะถูกฟื้นฟูได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยนะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันที เครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ และโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะ แถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้ม โปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
เชอรี่เข้าใจปัญหาของคนดูมากๆเลยโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุเพราะเอาว่าอะไรเพราะว่าเชอรี่ก็เคยแก่มาก่อน
อือหือ จริงป่ะ
เชอรี่เคยแก่เชอรี่เคยมีปัญหาคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะภาพหน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าในเรื่องของริ้วรอยนะคะหน้าผากเนี่ยมันเป็นเส้นเส้นเส้นเยอะมากแล้วตีนกาของเชอรี่เนี่ยคือมันนับแฉกแทบไม่ได้เลยคุณผู้ชม
เอ้ย เอ้ย
ซึ่งมันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วเถิบลงมาอีกแต่คุณผู้ชมเถิบลงมาข้างล่างเนี่ยบริเวณร่องน้ำหมากรากน้ำลึกของเชอรี่หรือว่าร่องแก้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกมากพี่สู่วันนี้คุณผู้ชมขาตัวช่วยวางอยู่ในมือของเชอรี่แล้วอยู่ที่หน้าบ้านของคุณผู้ชมหน้าจอคุณผู้ชมเรียบร้อยนะคะเพราะหลังจากที่ใช้ครีมงาดำตัวนี้คุณผู้ชมดูสิในวัยเลขสี่ของเชอรี่คุณผู้ชมดู before after นะคะหน้าผากริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันจางลงมันไม่มีแล้วคุณผู้ชมฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ลองครีมงาดำของเชอรี่คุณผู้ชมเพราะว่าเชอรี่สกัดเอาหัวใจสำคัญของเขาที่อยู่ในงาสามชนิดมีงาดำงาแดงและงาขาวค่ะอย่างสารเซซามีนเนี่ยสกัดได้จากงาสามชนิดนี้คุณผู้ชมเราสกัดเอาหัวใจสำคัญของเขาค่ะที่อยู่ในงาสามชนิดนี้นั่นก็คือนะคะแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเป็นการสกัดออกมาให้ได้น้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์แบบนี้เลยแล้ววิธีการการสกัดล่ะคุณผู้ชมทำแบบไหนเชอรี่เอางาดิบแบบนี้พี่สุกัส
อ๋อฮะ อืม ยังไงคะ
เอางาดิบแบบนี้เข้าไปผ่านกรรมวิธีแบบสกัดเย็น
โอ้
ย้ำว่าสกัดเย็นนะคุณผู้ชมหลังจากที่สกัดเย็นทำยังไงต่อคุณผู้ชมก็เอาไปแช่ในห้องที่มีความเย็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณผู้ชมและหลังจากนั้นเชอรี่ทำยังไงคุณผู้ชมเอามาเข้าเครื่องบีบอัดเอาหัวใจสำคัญตัวนี้ออกมานั่นก็คือสารเซซามีนคุณผู้ชมนะคะสารเซซามีนตัวนี้นะคะทั่วโลกขนานนามให้เลยว่าเป็นราชาน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีกลิ่นเหม็นหืน
โอ้ จริง
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านะคะเชอรี่เลือกใช้วิธีการสกัดแบบเย็นจนทำให้โมเลกุลต่างๆเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงแล้วจะช่วยคงคุณค่าในเรื่องของแร่ธาตุสารอาหารและวิตามินต่างๆนะคะที่มีประโยชน์กับผิวไว้ให้ยาวนานที่สุดเพื่อประโยชน์ในการดูแลผิวของคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้นะคะคุณซื้อคอร์สครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันทีเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะและโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะแถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับไปทั้งหมดหกชิ้นสุดคุ้มโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้นสินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
อ่า
ครีมอันนี้นะคุณผู้ชมอยากให้ดูเนื้อก่อนนะนี่
อืม เห็นไหม
คือมันข้นมากๆใช่
เห็นไหมมีความเข้มข้นใช่ไหมพี่สุกัส
และที่สำคัญยังมีความรู้สึกว่าเป็นงา
แล้วพอพี่สุกัสทาแค่วนๆมันซึมเลยคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูนะว่าหลังจากที่พี่สุกัสเขาทาบริเวณหลังมือของเขาแล้วถ้าวันนี้เชอรี่จะขออนุญาตคุณผู้ชมโชว์ผิวหน้ามาแบบสดๆอย่างนี้แล้วทาบนผิวหน้าของเชอรี่และได้เห็นเนื้อครีมงาสามชนิดของเชอรี่ที่อยู่ในนี้คุณผู้ชมสกัดเอาสารเซซามีนไว้ในนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิถ้ามันบางเบานะพี่สุกัสมันจะไม่ถึงพี่ความที่เราเป็นเจ้าของโรงงานมันจะต้องมีความเข้มข้นคุณผู้ชมนี่เพื่อ
ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวคุณน้องคุณน้องได้แต่งหน้าหรือเปล่า
เพื่อเพื่อ เชอรี่ไม่ได้แต่งหน้าคุณผู้ชมดูสิ
โอ้โห
แล้วแก้ปัญหาให้คนเหี่ยวคนแก่คนที่มีอายุมากๆเนี่ยพี่ซูจะเอาแบบเบาๆบางๆไม่ได้
ไม่ได้จริงค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะแค่นี้มันซึมเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ทาบริเวณหน้าผากนิดนึงนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาลงมาตรงคอนิดนึงแล้วหลังจากนั้นดูความฉ่ำวาวความชุ่มฉ่ำของราชาน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์มันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วนี่ได้ยินเสียงไหมกดปุ่มปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมเอามาทาบใส่ตรงหน้าปุ๊บนี่
อุ้ย อ๋อ จริง โอ้โห
ยกทันทียกตั้งแต่ครั้งแรกจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเชอรี่ขออนุญาตคุณผู้ชมนะทาเพียงแค่ด้านเดียวใบหน้าด้านเดียวของเชอรี่แค่นี้คุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะคะบางคนบอกว่าคุณเชอรี่ก่อนหน้านี้นะคะบริเวณร่องน้ำหมากรากน้ำดื่มของคุณเนี่ยมันโบมากมันลึกมากคุณทำยังไงทำวิธีนี้ค่ะยกขึ้นไปแบบนี้คุณผู้ชมยกไปเลยแล้วหน้าผากนะคะริ้วรอยต่างๆคุณทำยังไงคุณเชอรี่ก็ยกสิแม่ยกขึ้นแบบนี้เห็นไหมยกขึ้นยกขึ้นแล้วหลังจากนั้นริ้วรอยตีนกาที่หลายๆแฉกเมื่อกี้ทำไมวันนี้ในวัยเลขสี่ไม่มีเพราะว่าใช้เครื่องนวดนี่แหละควบคู่กับครีมงาดำแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมแล้วริ้วรอยล่ะในวัยเลขสี่คอมันต้องคอมันจะต้องไม่มีริ้วรอยแล้วอ่ะคุณผู้ชมแล้วเชอรี่ทำยังไงทำแบบนี้ค่ะแรงสั่นสูงมาก
จริง จริง
หนึ่งหมื่น ครั้งต่อหนึ่งนาทีแต่มีความปลอดภัยกับผิวหน้าของคุณผู้ชม
อ๋อฮะ
สำคัญที่สุดให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
อ่า
เห็นผลลัพธ์ทันทีที่คุณผู้ชมได้ทำตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
ใช
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าหน้าด้านนี้ของเชอรี่ไม่ได้ทาครีมงาดำเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องนวดนะคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะมีความห้อยความย้อยลง่มาแต่หน้าด้านนี้ของเชอรี่คุณผู้ชมขาไม่เกินจริงกับการใช้ครั้งแรกคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเห็นกรอบหน้าชัดเจนเลยค่ะแล้วมันจะค่อยๆถูกยกขึ้นหลังจากนั้นยกขึ้นปุ๊บคุณผู้ชมดูบริเวณหางตาของเชอรี่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมดูนี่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 
่ อุ้ย ใช คุณน้องพี่ขอชี้ได้ไหม
นะคะ ยกเลยยกเลยพี่สุกัสดู
พี่ขอชี้ได้ไหมกลัวว่าคุณผู้ชมทางบ้านไม่เห็นขออนุญาตนะ
ค่ะ อ่า
นี่เห็นความห้อยยังอยู่ไหมแต่ข้างนี้ไม่มีแล้วนะข้างนี้ไม่มีแล้วนะนี่ อันนี้คือแค่ครั้งเดียวเองเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะตอนนี้นะคะรีบโทรเข้ามาด่วนๆเลยนะคะสายอาจจะเยอะนิดนึงนะแม่แม่ป้าป้าค่ะยังไงนะถ้าเกิดว่าสายเยอะโทรไม่ติดนะโทรย้ำมาใหม่นะคะวันนี้ค่ะสำหรับครีมคอสงาดำค่ะซื้อขนาดนะคะสามสิบกรัมเนี่ยสามสิบกระปุกแถมฟรีทันทีกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับเครื่องนวดหน้าอันนี้นะเหมือนกับเราเข้าคลินิกเลยฟังให้ดีนะคะกับคอสครีมงาดำขนาดสามสิบกรัมค่ะซื้อสามกระปุกแถมฟรีค่ะกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องราคา
อืม ค่ะ อ่า อ่าค่ะ อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทยังไม่พอแม่แม่ป้าป้ารีบโทรเข้ามาในรายการเดี๋ยวนี้เลยนะตอนนี้เลยนะคะแถมฟรีค่ะกับครีมงาดำจากทางคอสเนี่ยอีกสองกระปุกรวมทั้งสิ้นจะได้ไปทั้งหมดหกชิ้นมูลค่ารวม
อืม
แปดพันสี่สิบ บาทแต่แม่แม่ป้าป้าจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะเอาไปเลยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อเจี๊ยบเด้อค่ะ ตอนนี้อายุห้าสิบปีแล้วเด้อค่ะ
อ่
อ่
สิบอกไว้ให้
า
าขออนุญาตนิดนึงพี่เจี๊ยบทำไปได้เลยเนาะ
นี่ ค่ะ
ค่ะจ้า
พี่เจี๊ยบอายุห้าสิบปีแล้วอันนี้เป็นเป็นเป็นภาษากลางก่อน
ค่ะ อืมอืม
พี่เจี๊ยบอายุห้าสิบปีแล้วพี่เจี๊ยบทำอาชีพอะไรขออนุญาตนิดนึงค่ะเห็นบอกตากแดด
เป็นผู้รับเหมาใส่ก่อสร้างจ้าต้องออกใส่ก่อสร้างซุมือเลย
อ๋อ
โอ้แล้วน้ำเจอแดดเจอฝุ่นหน้าแห้งหลายเด้อค่ะ
อ่า
โอ้หน้าแห้งนะขออนุญาตนิดนึงนะก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาหน้าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้
ค่ะ
อืม
บ่อยากสิเว้าแต่ก็ต้องเว้าเด้อค่ะมาทั้งรอยผิวหิวแห้ง
โอ้โห
ค่ะ
เหี่ยวมาทั้งร่องนี่ค่ะร่องหน้าผากมาสี่ห้าเซน
ค่ะ
ร่องน้ำหมากห้อยตีนกาเด้อค่ะ
อืม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของพี่เจี๊ยบนะคะ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูว่าภาพของพี่เจี๊ยบก่อนหน้านี้นะคะ
อื
ที่เชอรี่ยังไม่ได้ดูแลพี่เจี๊ยบนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมว่าริ้วรอยบริเวณหน้าผากของพี่เจี๊ยบเนี่ยสังเกตได้เลยว่าริ้วค่อนข้างที่จะชัดนะคะ
ม ค่ะ
รอยค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลย อันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สามเส้นคุณผู้ชมดูนะ แล้วทีนี้เถิบลงมาคุณผู้ชมเห็นไหมบริเวณตีนกาของพี่เจี๊ยบหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมมันเยอะมากจริงๆบริเวณตีนกามันหลายแฉกคุณผู้ชมและหลังจากนั้นที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของร่องลึกต่างๆของพี่เจี๊ยบคุณผู้ชมเห็นไหมว่าค่อนข้างที่จะลึกโบลงไปเลยสำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดคือใบหน้าของพี่เจี๊ยบมีความเหี่ยวมากมีความแก่มากมีความหมองคล้ำมากๆเลยแล้วตัดภาพไปดูพี่เจี๊ยบปัจจุบันนี้สิคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อื ม ใช่จะบอกว่าตอนนี้นะใบหน้าของเขาเหมือนสามสิบกว่ากว่า
อืม ถูกค่ะและคุณผู้ชมดูนะหน้าผากของพี่เจี๊ยบขออนุญาตแตะนะพี่เจี๊ยบริ้วรอยบริเวณหน้าผากของพี่เจี๊ยบตอนนี้ไม่มีเลยคุณผู้ชมไม่มีจริงๆนะคะแล้วที่สำคัญตีนกาพี่เจี๊ยบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจากห้าแฉกหกแฉกเจ็ดแฉกตอนนี้คุณผู้ชมเหลือแค่หนึ่งแฉกก็ยังหาแทบไม่เจอเลย
อุ้ย ค่ะ โอ้โห จางมากเลยนะอันนี้คือแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จางมาก แล้วพี่สุกัสนึกดูดิริ้วเล็กๆอ่ะริ้วเล็กๆบริเวณใต้รอบดวงตาพี่เจี๊ยบอ่ะคุณผู้ชมอันนี้เชอรี่สัมผัสได้เลยว่ามันมีความฟูขึ้นมันเหมือนดันผิวพี่เจี๊ยบออกมานะคะแล้วทำให้พี่เจี๊ยบอ่ะคุณผู้ชมเวลาที่เขามีบริเวณผิวตรงนี้ฟูขึ้นมาเนี่ยมันจะดูอ่อนเยาว์แล้วร่องแก้มต่างๆพี่เจี๊ยบอ่ะที่มันลุกมากๆอ่ะมันค่อยๆตื้นขึ้นฟูขึ้นพี่สุกัส
โอ้ จริง จริง ค่ะ นั่นนะสิคะเพราะฉะนั้นนะคนที่กำลังมีปัญหานะหน้าเหี่ยวหน้าแก่ผิวหย่อนยานผิวบอกว่าคือไม่มีความกระชับนะและคนที่ผิวกร้านไม่ว่าจะเป็นก้านแดดก้านอายุก้านลมทุกอย่างวันนี้มาใช้ได้เลยวันนี้นะคะคุณซื้อ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันทีเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะและโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะแถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้ม โปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
พี่เจี๊ยบเล่าอีกทีหนึ่งได้ไหมว่าหลังจากที่ได้เจอครีมตัวเนี้ยที่ใช้ไปปุ๊บจนถึงทุกวันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
สิบอกเด้อค่ะมื้อแรกใส่มากก็บ่คิดว่ามันสิดีขึ้นเด้อค่ะ
อืม
อืม
ข้ามขึ้นตื่นเช้ามาอ้าว หน้าผิวที่แห้งๆอะค่ะมันหายไปมันก็เลยชุ่มชื่นขึ้นพอวันที่สามวันที่สี่อ้าวเฮ้ย
อืม ค่ะ
เป็นไง เป็นไง
ค่ะ
ร่องมันตื้นขึ้น
อื
โอ้
มันหายไปแต่ว่าว่ามันยังเห็นอยู่เด้อจ้ะเราก็เลยใส่ไปกระปุกที่สองกระปุกที่สามเอ้ยตื่นขึ้นเห็นได้ชัดเลยค่ะเพราะว่าเป็นครีมง่าดำที่บ่เคยเจอมาก่อนเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยเด้อค่ะสิ
ม ค่ะ อ่า อื
อ่า
บอกไว้ให้
ม
ใช่
โอ้ใส่ละหอมกินง่าขนาดเลยค่ะ
ค่ะ พี่เจี๊ยบใช้ยังไงโชว์คุณผู้ชมทางบ้านเลย
เออเออเออนี่ไง
เอ๊ะสิบอกเด้อค่ะไปไปจ้าจ้าแล้วก็รูปเด้อค่
อ่า ใช้ยังไงใช้ยังไง
อื
ะจังสีเด้อค่ะแล้วก็ซึมเร็วกินหอมบ่ต้องย่านเด้อค่ะสารเคมีข่อยท่ารอบดวงตากระไดเด้อค่ะบ่แสบบ่หยังเด้อค่ะบ่มีผลข้างเคียงเด้อค่ะถ้าใส่ผู้ใดแพ้มันสิขึ้นเลยค่ะตอนนี้โอ้ยหอมละมุนเลยค่ะ
ม เออ ค่ะ อืม แล้วหลังจากที่พี่เจี๊ยบทาปุ๊บก็ใช้เครื่องเลยใช่ไหมคะ
ใส่เครื่องเลยค่ะต้องใส่คู่กันเด้อค่ะย้ำเด้อค่ะว่าต้องใส่คู่กันบ่ใส่คู่กันบ่ได้เด้อค่ะมันสิได้เห็นผลเร็วๆนะคะลองนำมา
อันนี้ อื ม
ลองตีนกามันสิได้หายไปเด้อค่ะ
ผู้ชมเชอรี่บอกเลยนะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ใช้ครีมงาดำนะคะผสานกับงาสามชนิดสามสายพันธุ์ของเชอรี่และเป็นสายพันธุ์ที่คัดสรรมาจากอุบลราชธานีสามซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกตอนนี้แล้วคุณผู้ชมมารวบรวมใส่กับสารสกัดอื่นๆอีกกว่าแปดชนิดแล้วตอนนี้สิ่งเหล่านี้มันอยู่บนหน้าพี่เจี๊ยบอะคุณผู้ชมแล้วถ้าคุณผู้ชมนอกจากอยู่บนหน้าพี่เจี๊ยบแล้วได้ใช้เครื่องตัวนี้ควบคู่กันแรงยกพี่สุกัสมันมหาศาลมากนะคะริ้วรอยดูจางลงนะคะทั้งหน้าผากทั้งตีนกาต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ตอนนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเครื่องจำนวนจำกัดอย่างที่น้องเชอรี่ได้บอกไป
อืม
และตอนนี้สายแน่นมากขอบคุณค่ะยังไงต้องรอนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันที เครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ และโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะ แถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้ม โปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ และนี่ก็คือสารเคมีนะคะ ไว้สำหรับการทดสอบหาสารต้องห้ามในครีมค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาหยดผสมกับครีมของเราแล้วนะคะ เป็นสีเดิมแสดงว่าปลอดภัยสามารถใช้ได้ไร้กังวลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหยดแล้วครีมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนั่นหมายความว่ามีสารประหลอดแล้วก็สารต้องห้ามอันตรายหน้าพังแน่นอน ตอนนี้นะคะสายเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ call center รับไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าแม่แม่ป้าป้านะคะ โทรเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่า call center ยังไม่รับเนี่ยโทรย้ำมาอีกโทรย้ำมาอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมขาเครื่องทางด้านซ้ายมือของเชอรี่ตอนนี้วันนี้เชอรี่นำมาจำนวนจำกัดเท่านั้นอยากจะให้คุณผู้ชมได้รีบโทรแล้วถ้าคุณผู้ชมถามว่าวันนี้คุณคุณเชอรี่ขาขอสองเซตสามเซตเนี่ยนะคะจำนวนเครื่องเนี่ยจะได้เท่ากันไหมทุกทุกเซตไหมทุกบ้านทุกเซตคุณผู้ชมขาแนะนำเลยให้ตุนค่ะซื้อสองเซตเชอรี่ก็ให้คุณผู้ชมไปเลยสองเครื่องเพราะว่าอะไรผลลัพธ์ที่ได้มันจะได้รวดเร็วขึ้นนะคะริ้วรอ่ยตีนกาต่างๆเนี่ยมันจะได้ตื้นขึ้นแบบรวดเร็วยิ่งคนเฉพาะที่มีนะคะคนที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยต่างๆเนี่ยยิ่งจะต้องใช้ยิ่งจะต้องทาแล้วแนะนำนะคุณผู้ชมทาวันละสองครั้งเท่านั้นนะคะย้ำว่าทาวันละสองครั้งจะช่วยรั้งอายุผิวให้คุณดูสวยดูสาวดูขาวและดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงค่ะ
ขา อ๋อ โอ้โห ใช ใช่ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าใช้แล้วเนี่ยนานไหมกว่าจะเห็นผลน้องเชอรี่
อ่า คุณผู้ชมอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะว่าคุณผู้ชมเห็นผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยคือผิวของผู้ชมจะนุ่มมากจะมีความชุ่มชื้นมากมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสำหรับความเปลี่ยนแปลงนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ไปหมดห้ากระปุกแบบที่เชอรี่ยกมาให้วันนี้จัดเซตมาให้เนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนเลยว่าบอกคำเดียวเลยนะว่าคนที่มีริ้วรอยควรจะต้องใช้คนที่มีผิวที่เหี่ยวควรจะต้องทาสำคัญที่สุดคือคนที่อยากจะให้มีใบหน้าที่ยกกระชับเต่งตึงถูกขึงไว้เนี่ยยิ่งจะต้องโทรให้เร็วค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะย้ำเลยนะว่าวันนี้ซื้อ Cos ครีมงาดำขนาดสามสิบ
ค่ะ
กรัมจำนวน สาม กระปุกแถมฟรีทันทีค่ะกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหนึ่งเครื่องยังไม่พอค่ะโทรเข้ามาเลยโทรเดี๋ยวนี้เลยนะคะกดเดี๋ยวนี้เลยค่ะโทรสั่งซื้อในรายการแถมฟรีค่ะกับ Cos ครีมงาดำเพิ่มอีกสองกระปุกรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะมูลค่า แปดพันสี่สิบ บาทแต่แม่แม่ป้าป้าทุกๆคนจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับไปเลยหกชิ้นนะคะและที่สำคัญต้องกดซื้อในรายการนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราทั้งสามคนค่ะสุกัสจะไม่ยอมเหี่ยวสุกัสจะไม่ยอมแก่ค่ะขอลาไปก่อนนะคะรีบโทรนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ขอชุดหนึ่งได้ไหมไม่โทรได้ไหมอ่ะน้าน้าซื้อเลยซื้อเลย
ได้เลยเอาตอนนี้ได้เลยค่ะเพราะ
ซื้อเลยซื้อเลยอุ้ย
สั่งเพิ่มนะจ้า
เครื่องมันมีจำกัดอะ
อุ้ยมันขึ้นได้ไงอ่ะ คอสครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัม ปกติราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ถ้าคุณซื้อคอสครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัม สาม กระปุกแถมฟรีทันทีกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับ หนึ่ง เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ ฟังให้ดี ใครโทรมาสั่งซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ในรายการ แถมเพิ่มไปอีกนะคะ กับ Cos ครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัมอีก สอง กระปุก มูลค่ารวมทั้งสิ้น แปดพันสี่สิบ บาท พิเศษสุดๆเลยค่ะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้รับทั้งหมด หก ชิ้นราคาโปรโมชั่นแบบนี้ ดีๆ แบบนี้มีเฉพาะในรายการโทรเข้ามาได้เลยค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงคุณโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือว่า add ไลน์ที่ at sign Rabbit shopping ค่ะ หรือสามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code นะคะ ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอทีวีของคุณค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับที่บ้านได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ